การที่ปลาตายยกบ่อนี่เป็นเป็นอิหยังที่จะเฮ็ดให้เราหยุดส่ำนี้บ่คะ
บ่เดะค่ะ มัน มันบ่ได้เป็นปัญหาเลยค่ะ คือส่ำว่าการเฮ็ดเกษตรส่ำห้องเรียนห้องหนึ่ง เราก็ต้องเรียนรู้เรื่อยเรื่อย คันบ่พลาดก็คือบ่ได้ลงมือทำเดะค่ะ การลงมือทำมันก็ต้องมีผิดพลาด มีถูกต้อง มีทั้งดีและบ่ดี เราก็ต้องน้อมรับมัน
ค่ะ
ถ้าเฮ็ดผิดพลาดเราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปหมดบ่อเลยค่ะ
อืม
ขึ้นหัวว่าบ่มีออกซิเจนประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่เพิ่นจะน็อกน้ำนะคะเหมือนน้ำนิ่งแล้วก็อากาศปิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฟ้าปิดจั่งซี้ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้เฮ็ดให้แบบว่าในน้ำบ่ใต้น้ำบ่มีออกซิเจนนะคะ ถามว่าแออัดเกินไปบ่ก็ก็ถือว่าอาจจะมีส่วนนะคะ ความแออัดนี่คือเราเลี้ยงกบเลี้ยงไก่จั่งซี้นะคะ อันนี้น่าจะบ่เป็นผลต่อปลาเพิ่นเท่าใดดอก เพราะว่าเพิ่นอยู่นำกันได้เวลานานแล้วนะคะ
ค่ะ
คือเราเลี้ยงกันมาหลายเดือนแล้วจั่งซี้นะคะ คอกไก่จั่งซี้เราก็สิบ่ได้ปล่อยปล่อยขี้ไก่ลงน้ำ เพราะว่าเราใส่ผ้าแกืงร่อนตะแกรงจั่งซี้นะคะ
อ ม
บ่บ่ให้ขี้ไก่ลงน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนกบ ส่วนกบนี่เอามาไว้หลายเดือนแล้วค่ะ เพิ่นก็บ่มีปฏิกิริยาหยังต่อกัน แต่ว่าสิ่งที่เราสังเกตได้คือฝ้าปิดนี่ล่ะค่ะ
อืม
ฝ้าปิดคือหลักๆเลย เพราะว่าปลานิลปลาทับทิมหลายคนหลายคนบอกหนูแล้วว่าบ่อยากให้เลี้ยงในคลองน้อย เพราะว่าเพิ่นเป็นปลาที่อ่อนแอบ่เหมาะต่อการเลี้ยงในคลองน้อย ก็คิดว่าวิธีแก้ก็คงสิในอนาคตก็อยากเลี้ยงเลี้ยงเป็นปลาที่มันเหมาะสมกับคลองมากกว่าค่ะ
ค่ะอย่างเช่นค่ะ
เช่นปลาดุกปลาเข็งอิหยังจั่งซี้นะคะ ที่เพิ่นมีความอดทนต่อสภาพแวดล้อมแล้วก็น้ำจั่งซี้นะคะ เพิ่นสิทนกว่ากัน แก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดน้ำโตนนะคะ
อื
คือให้ออกซิเจนในน้ำมันมากขึ้นนะคะ
ม
คือน้ำก็สิมันเว้าง่ายๆมันเกิดการกระทบกันเฮ็ดให้เกิดออกซิเจนใต้น้ำหลายขึ้น
ค่ะ
หรืออีกอย่างหนึ่งคือการใส่ออกซิเจนใต้น้ำหมดเลย อันแบบนั้นก็ดีค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูเห็นไอเดียหลายๆสวนที่เพิ่นเฮ็ดนะคะก็ก็ดีเด้อค่ะปลาเพิ่นก็โตไวในคลองน้อยๆแบบนี้ล่ะ แต่ว่าคือในคลองของน้องโดนัทก็อาจจะบ่ทันตอบโจทย์กับปลานิลกับปลาทับทิมนะคะ เราก็บ่ได้คิดว่าเราอยากหยุดหรืออิหยังนะคะ มันบ่ได้ร้ายแรงถึงกับที่ว่าเราสิหยุดความความฝันหรือความเป้าหมายที่เราสิตั้งไว้จั่งซี้นะคะ
อืมเว้าง่ายๆว่าอันนี้คือเรื่องเล็กๆเลย
ก็เล็กๆค่ะ เพราะว่าหลายๆคนก็เป็น
ค่ะเหลือแต่ว่าเกิดขึ้นแล้วเราต้องไปหาวิธีที่มันดีกว่านี้
แม่นค่ะ
เอาพ่อแม่พี่น้องคะผู้ใดมีวิธีแก้หรือว่าเคยประสบปัญหานี้เนาะน้องโดนัทเนาะขอคำแนะนำแหน่เนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ มาแชร์แลกเปลี่ยนกัน อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นปัญหาก็แชร์ให้พี่น้องได้รู้คือกันว่าเออแบบนี้มันเป็นปัญหานะคะ ให้ระวัง คือเราสามารถอ่าให้ความรู้กันได้นะคะในการลงมือทำจริงจั่งซี้เราก็ถ้ามันผิดพลาดก็ถือว่าแชร์ต่อกันให้มันเป็นอ่าประสบการณ์เพื่อกันหลายๆคนที่กำลังเริ่มเฮ็ดนะคะ
ค่ะแต่ว่าบ่ท้อแน่นอน
บ่บ่ได้ท้อค่ะ
<laughs> อ่ะน้องโดนัทคะมื้อนี้ฝากเป้าหมายในการทำเกษตรของน้องโดนัทให้ท่านผู้ชมอีกรอบหนึงนะคะ
เป้าหมายก็ สวนนี้มันก็บ่ได้เป็นสวนใหญ่เนาะค่ะหนูก็อยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ล่ะค่ะแล้วก็หลายๆคนที่ลงมือเฮ็ดก็อยากให้เริ่มต้น เริ่มต้นน้อยๆไปหาหลายเนาะค่ะเนาะมีเอ่อศึกษาหาความรู้หลายๆแล้วก็ อาจจะค่อยๆลงมือทำไปปัญหาก็มีมาเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะคือจั่งหนูเจอแต่ว่าหนูก็บ่ได้คิดท้อคือปัญหามาเป็นประสบการณ์ มันจะเฮ็ดให้เราเติบโตไปข้างหน้าได้ใหญ่กว่านี้นะคะ